ใครจะกินแล้วตายตายก่อนเลยครับดาบพลคนตัวกราวตายก่อนเลยครับลุงพล กินเข้าไปแล้วงิกงิกงิกทำไงใครรับผิดชอบ
อาจารย์ครับช่วยบอกเลยครับว่าสีฟ้า ในส่วนของมือนะครับ
ค่ะ
ได้เปิดตัวที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
สวัสดีครับวันนี้ผมดาบพลคนซอกราวนะครับ
กำลังเข้าสู่พิธีการนะครับเดินมากรรมการ อย่างดีนะครับขอบพระคุณครับผู้ถือว่านี่คือความภูมิใจของชุมชนบ้านกระเทียมนะครับขอบพระคุณ อาจารย์ครับช่วยบอกเลยครับว่าสีฟ้า ในส่วนของภาคส่วนไหน
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของสีฟ้านะคะจะ
ครับโน้นนะครับ เด็กๆอยู่ตรงกลางแล้วก็สีเขียวเป็นหน้าที่ของ ซี พี เอฟ นะครับของ ซี โอ้โหสวยสดงดงามนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าท่านมองเห็นจากข้างหน้าไปนะครับจะเห็นความสวยงาม เราจะได้เห็น
สวัสดีครับวันนี้ผมดาบพลคนซอกราวนะครับ ได้มาอยู่ที่โรงเรียนบ้าน กระเทียมนะครับกับโครงการ ซี พี เอฟ อิ่มสุขปลูกอนาคตนะครับ วันนี้ จะพาผมไปชมอะไรบ้างวันนี้ ให้เด็กๆไปชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมว่าใน พื้นที่ สี่ห้าไร่นะครับ เราปลูกพืชอะไรบ้าง ปลูกแบบไหนบ้างจัดโซนแบบไหนบ้าง เดี๋ยวตาม ดาบพลคนซอกเราไปชมได้เลยครับน้องๆพาไปหน่อยนะ
ไปลูกไป
อ่า
ไปใครอยู่โซนไหนไปลูกไปใครอยู่โซนไหนจุดไหนไป
อ่ามามา อยู่ตรงอุโมงค์เรียกว่าต้นอะไรเนี่ย บวบ ต้นบวบไหม เห็นไหมครับ นะครับ กำลังน่ากินเลยครับกำลังน่ากินเลยอ่าลุงพลคนซอกเราจะชิมให้ดูเลยว่า ปลอดสารพิษของแท้ ใช่ไหมไม่มีสารเคมีไม่มีฉีดยาฆ่าแมลง ว้าวกินได้เลยนะ
ครับหวานครับ
เอาแล้วเกิด ลุงพล กินเข้าไปแล้วงิกงิกงิกทำไงใครรับผิดชอบ
เข้าโรงพยาบาลครับ
เลิกโอ้ยใครเป็นคนพาไป
หมอเลยครับ
โอ้ยหมออยู่โรงพยาบาลหมอมารับที่ไหนเอาลองดูครับ อือหือ เปลือกมันแข็งเกินนะครับ หวาน หวานมาก เป็นผักปลอดสารพิษแท้ๆเลยนะครับ ถ้าไปผัดไปต้มไปแกงนะโดยเฉพาะว่าแกงอะไรเนี่ย แกงเลี้ยงอ่าแกงเลี้ยงเนี่ยจะอร่อยพิเศษเลยบวบ ผักใส่ไข่ใครเคยกินบ้าง อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
มันอยู่ที่ผักหรืออยู่ที่คนทำ
ผัก อยู่ที่ผักค่ะ
เหรอ ไม่เกี่ยวกับคนทำนะ
เกี่ยว
เหรอ โอ้โหนี่ ถือว่าพิเศษมากเลยเนี่ย นะครับอยู่ที่ผักอย่างเดียวเลยใช่ครับการทำอาหารให้อร่อยต้องมีวัตถุดิบที่ดีนะครับ แล้วก็มีกุ๊กที่ดีด้วยจริงไหม เรียบหลาย เอาไหม
เมื่อมูลค่าเสร็จแล้ว
สวัสดีครับผมดาบพล
เราจะ
คนซอกราวนะครับ
การตลาดมีสองแบบ
วันนี้
สองแบบคือสามารถ
เรา
walk in walk in คือเดินเข้ามาซื้อที่ร้าน
จะพาท่านมาชม โครงการอิ่มสุขของ
หรือเราไป delivery นะครับไปส่งถึงที่บ้าน
บริษัทซี พี เอฟ นะครับซึ่งได้มา
นี่คือรูปแบบเด็กๆบางคนบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ตังมา
ทำโครงการที่โรงเรียนบ้านกระเทียม
เขามาซื้อเสร็จปุ๊บเขาเอาไปส่งที่บ้าน
ตำบลกระเทียม
เด็กทำหน้าที่นักเรียนทำหน้าที่เป็น
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราเชิญ
delivery คือเป็น
มาชมเลยนะครับ
จะสวยงามมากสถานีคุณ
เป็นเป็นผักชะอมนะครับซึ่งเป็นการปลูกพืชโดยปลอดสารพิษนะครับ
ตรงนี้ฮะ
เป็นรั้วแล้วก็ เป็นถั่วฝักยาวนะครับ ซึ่งมีสระน้ำด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
ครับ ขอบคุณช่องไทยรัฐทีวีขอบคุณขอบคุณขอบคุณไว้ก่อนนะขอบคุณนะครับ Facebook
นี่ก็เป็นแปลงสาธิตนะครับ
Instagram เอ่ยนะครับ ไลน์เอ่ยขอบคุณมากนะครับ
เป็นโรงเรือนนะครับ
สื่อท้องถิ่นนะครับขอบคุณเอกสารของเรามีเพื่อจะให้ท่านได้นำไป
ที่ ปลูก ผัก ต่างๆนะครับเป็นแปลงสาธิตนะครับเนี่ย
ที่
นี่ผักบุ้งนะครับมาดูนะครับนี่ผัก
ประทับใจ
ผักขะแยงครับผักขะแยงก็มีนะครับ
ที่ เลยนะครับเนี่ย
นี่ผักขะแยง
เดี๋ยวก็เชิญเลยนะครับตอนนี้เราที่
ยีรานะครับหรือเรียกว่ากะเพราใบใหญ่นั่นเองนะครับ
นะครับเก้าอี้สีเขียวที่เหลือนะครับ
มาดูมาดูกันครับมาดู
เตรียมไว้อยู่ยังพอยังพอนะครับยังพอนะครับ
พริกแคระ
ไม่ทราบว่าทาง
โอ้โหนี่
ซีพีเอฟ ที่อยู่ตรงนู้นนะครับ
พริกแคระนะครับเนี่ย
ถ้าทำภารกิจอะไรอยู่ที่เสร็จแล้วเชิญเข้ามาข้างในเลย
เป็นพริกต้นเตี้ยๆเป็นพริกต้นเตี้ยๆนะครับเนี่ย
นะครับเชิญเข้ามาข้างในก่อนเราแค่พิธีเปิดก่อนเราค่อย
ต้นเล็กๆนะครับลองดูเนี่ย นะครับซึ่งเป็น แปลงสาธิตของโครงการ อิ่มสุขนะครับของบริษัท ซี พี เอฟ นะครับ ซึ่งได้มาทำโครงการที่ โรงเรียนบ้านกระเทียมนะครับ
อยู่นะครับ
โอ้โหนี่สุดยอดเลยครับผักแพ้วเนี่ยครับเนี่ย มีสารฆ่ามะเร็งด้วยนะครับเนี่ย ผักเนี่ย
มีเรื่องประชาสัมพันธ์นะครับจากผู้บริหารของ
นี่ครับดูนะครับเนี่ย
ซี พีเอฟ
อืม
ดูแลเรื่องอาหารมาให้ท่านชิมนะครับเราจะอยู่ทางนู้นเลยนะครับหลังจากเสร็จงานประมาณเที่ยงนะครับ
อันนี้นะครับเป็น มะนาว มะนาวนะครับมะนาว
ประมาณนี้นะครับเราจะอยู่ที่หน้าร้านอิ่มสุข
ซึ่งสามารถ ออกลูกได้ตลอดปีนะครับโดยการปลูกในท่อแล้วก็
ช่วงที่ท่านไป ดูร้านนะครับให้ทาน น้องๆหนู
ควบคุม
ที่ร้าน
ระบบน้ำนะครับ
เรามีผลิตภัณฑ์
ซึ่งสามารถบังคับให้
ให้ให้ชิมพร้อมทั้ง
มะนาวนะครับ
โปรโมชั่น
ออกลูกได้ทั้งปีเลยนะครับ
วันเสาร์โอ้เยอะเลยครับเยอะเลยเยอะเลย
หรือออกลูกได้ตามที่เราต้องการนะครับในช่วงไหนที่ มะนาวเนี่ย ราคาแพงนะครับเราก็สามารถที่จะ กำหนดการออกลูกได้นะครับเนี่ย ซึ่งเป็นแปลงสาธิตนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ครับ มะเขือนะครับ ต้นเตี้ยต้นเตี้ย นะครับ ออกลูก ดกนะครับ เนี่ยครับ ซึ่ง มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นแปลง สาธิตใช่ไหมครับนี่ สวัสดีครับ นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเนี่ย วันนี้ดาบพลคนซอกราวนะครับพาท่าน มาชมแปลงปลูกมะเขือของโรงเรียนบ้าน กระเทียมนะครับซึ่งเป็นการ ร่วมมือกับโครงการ อิ่มสุขของบริษัท ซี พี เอฟ นะครับ นะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีก พืชอีกหลายอย่างนะครับ เนี่ย มะเขือเทศก็มีนะครับมะเขือเทศนะครับ อันนี้นี่ปลูกพริกกับมะเขือเทศใบ โหระพานะครับปลูกด้วยกันเลยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย ใน ครัวเรือนได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปซื้อหา ผักพวกนี้จากในตลาดซึ่งมีราคาแพงนะครับเราสามารถปลูกเองได้นะครับนะ ปลอดสารพิษด้วยนะครับเดี๋ยวตามมาครับ อิ่มสุขปลูกอนาคตนะครับโครงการปลูกพืชไร่แบบผสมผสาน โดยการสนับสนุนจาก ซี พี เอฟ นะครับ เราจะเห็นว่าในแปลงผักที่ผมพาชมเมื่อกี้เนี่ย มีผักหลายชนิดมากครับซึ่ง สามารถที่จะ เก็บกินเก็บขายได้เลยนะครับ นะครับ อย่างในรั้วเนี่ยครับ นี่เป็นรั้วนะครับซึ่ง ซึ่งเราปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ปลูกชะอมนะครับเป็นพืชที่มีวิตามินเอสูงมากนะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ เป็นพืชที่เป็น ผักที่คนนิยมกินมากครับเก็บขายได้เก็บกินได้นะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ซึ่ง พี่น้องประชาชน นะครับถ้าท่านใด ชอบนะครับหรือท่านใดสนใจนะครับสามารถที่จะมาศึกษาดูงานได้ที่โรงเรียนบ้านกระเทียมได้เลยนะครับ โดยท่านผอ.สุเทพนะครับ เรามาดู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 ใน ในนี้นะครับ เดี๋ยวเห็นไหมครับบ่อน้ำเนี่ยครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ นะครับ ซึ่งจะเลี้ยง ปลานิล นะครับเลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาตะเพียนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูบริเวณรอบๆเลยนะครับว่า อ่าในพื้นที่ ตรงนี้เนี่ยครับประมาณสามไร่สี่ไร่เนี่ยครับ สามารถที่จะ ทำประโยชน์หรือปลูกพืชชนิดไหนได้บ้างนะครับ ถ้าเราทำได้ทั้งเต็มพื้นที่ปลูกพืชผสมผสานนะครับปลูกพืช สวนครัวนะครับ นอกจากกิน และใช้รับประทานในบ้านแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราสามารถเอาไปจำหน่ายให้กับ พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงกันหรือในตลาดได้นะครับ ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้ เราอีกมากมายนะครับ ซึ่งสามารถที่จะดำรงชีวิตได้โดย ไม่ต้อง แปรผันไปตามภาวะเศรษฐกิจโลกเลยนะครับ นะครับ เราทำ ที่ดินนะครับที่มีจำนวนน้อยแต่ทำให้เกิดประโยชน์และมีคุณค่ามากที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกครับ ตัวทั้งนั้นเลยครับตัว ตัวเนี้ยฝักสวยๆเลยครับเนี่ย นะครับ เนี่ยครับ กินได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ มากิน เดี๋ยวเราจะมากินถั่ว รสแซ่บนะครับของโครงการนะครับอ่าเดี๋ยวนี้มาถ่ายใกล้ๆเลยครับเนี่ย ยืนยันชัดเจนว่าเป็นพืชปลอดสารพิษนะครับมีเพลี้ยบ้างมีแมลงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เป็นการยืนยันนะครับว่าเป็นพืชพืชปลอดสารพิษเลย ปลอดสารพิษเลยนะครับเดี๋ยว อ่าขอลูกสวยๆสักลูกหนึ่ง
ทางนู้นเลยค่ะคุณทางนู้น
นะ ทางโน้นเลยใช่ไหม
ทางนี้เด็กมันเดินมาสำรวจมันก็เด็ก
เอาเอานี่ดีกว่าลูกนี้นะครับ ไม่ต้องไปล้างเลยนะครับจะกินสดๆเลยนะครับ เพื่อยืนยันว่า ไม่มีสารพิษไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ถ้าจะตายก่อน ถ้าจะกินแล้วตายตายก่อนเลยครับดาบพลคนตัวกราวตายก่อนเลยครับ เอาดิน โอ้โหหวานกรอบครับ เนี่ย รสชาติดีครับ เนี่ยครับ จะมีต้นกล้วยครับ มีต้นมะพร้าวด้วย ล้วนแต่เป็นพืชที่มีประโยชน์ครับ กล้วยน้ำว้า พืชที่นี้นะครับกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ย เราใช้ประโยชน์ได้ หมดทั้งต้นเลยนะครับ ใบห่อของ ผลกินต้นเอาให้หมูกินได้เอามา มาอร่อยครับอร่อย ขออนุญาตอีกลูกหนึ่ง ครับหลาย ตอนนี้เรามาถึงโซน โครงการ ไม้ผลผสมผสานนะครับ ของ อ่าใคร คุณครูวิจิตราบุญคงคุณครูวิชุดาอยู่น่านเป็นคนรับผิดชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ครับว่า มีต้นไม้ประเภทไหนบ้าง ตามมาเลยครับ มะม่วงเขียวเสวยนะครับ นะครับพื้นที่อยู่ประมาณ สองงานนะครับ เป็นพืชอ่า ไม้ยืนต้น เก็บลูกปีละครั้งนะครับ รายได้ปีละครั้ง กล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้าใบใช้ประโยชน์ได้ลำต้นใช้ประโยชน์ได้ ผลก็ใช้ประโยชน์ได้ครับ ได้ทั้งปีเลย เขียวเสวย ตัวนี้นะครับต้นกล้วยนี่เรา เราขายเรากินได้ทั้งปีนะครับมะม่วง ถึงแม้เรากินได้ปีละครั้งเราก็ปลูกได้หลายต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีรายได้ ทุกวัน และมีรายได้เป็นปีด้วยครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย อันนี้โครงการเลี้ยงบ่อนะครับเฮ้ยโครงการเลี้ยงปลานะครับ ในพื้นที่ประมาณสี่ไร่นะครับ โอเคเรามาดูกันครับ มาดูครับ หนึ่งสองสาม สี่ห้า สี่ห้านะครับ ปลาที่เลี้ยงดูดูดูครับเป็นปลาดุกนะครับเนี่ยปลาดุกนะครับ ดูนะฮะ เนี่ยเนี่ยดูครับ ก็เป็นแปลว่าหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน ในห้าเดือนนี้เราจับมน จับขายวนกันนะครับ บอบอเนี้ยขายเดือนนี้ เดือนต่อไปเดือนต่อไปเดือนต่อไป แล้วก็วนกลับมา มีรายได้ทุกเดือนครับทั้งปีเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ บีบีด้วยอาจารย์ครับเนี่ย บีบีบอก มีใครรู้ไหม
ก็เพื่อตอบแทนเนี่ยนะคะที่ อยู่ร่วมกับชุมชนแบบเนี้ยค่ะ
เราส่งเจ้าหน้าที่ของ ซี พี เอฟ มาให้คำแนะนำ
ค่ะ
สนับสนุนทุน
ค่ะ
สนับสนุนเรื่อง ปลาเรื่อง
อาหาร
อาหารกลางวันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พวกผักพืชผลไม้ต่างๆนี่เราสนับสนุนพันมา
ใช่ค่ะ
อืมก็เป็นโครงการที่ดีเนาะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวผมดาบพลคนซอกราวนะครับเดี๋ยวพาไปชมต่อครับหนึ่งกอนะครับมีอะไรบ้าง นะครับมาใกล้ๆเลยครับ หลุมนี้หลุมหลุมหลุมอะไรหลุมลาบเหรอ แสดงว่า สามารถเก็บผักที่นี่เอาไปทำลาบได้เหรอ นะครับมีอะไร มีกล้วยหนึ่งกอมีตะไคร้กะเพรา นะครับเนี่ยที่ปลูกร่วมกันนะครับพึ่งพาอาศัยกัน มา เห็นไหมครับ เรียกว่า ปลูกพืชผสมผสานหลายชนิดนะครับ ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ปรับปรุงดิน นี่เรามาถึง เรามาถึงตรงไหนเอ่ย นะครับ ชาวนานะครับ เกษตรกรนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือการปลูกข้าวนะครับ นอกจากปลูกพืชอื่นๆผสมผสานกันหมดแล้วนะครับเราก็ปลูกข้าวด้วยนะครับ นาข้าวอินทรีย์ หมายถึงข้าวที่ปลูกโดยปลอดสารพิษนะไม่ใช่สารเคมีนะครับใช้พวกปุ๋ย ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่เป็นแปลงข้าวนะครับเป็นแปลงข้าวนะครับ อ่าก็ ตรงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะครับพื้นที่ เกษตรกรในหลายๆพื้นที่นะครับก็ลำบากหน่อยนะครับ เนื่องจากฝนไม่ตกมานะครับ แต่ว่า เราก็จะแบ่งพื้นที่สำหรับปลูกข้าวไว้รับประทานนะครับนอกจากปลูกผักอื่นๆร่วมกันหลายอย่างแล้วเราก็ มีปลูกข้าวด้วยเพราะเราเป็นเกษตรกรคนไทยเรากินข้าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ว่ามีอะไรอีกนะครับ นอกจากมีการปลูกพืชปลูกข้าวเลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงไก่ด้วยนะครับโครงการเลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันนะครับ เราไปดูเลยครับมา เลี้ยงไก่ไข่เพื่ออาหารกลางวันใครรับผิดชอบเอ่ย มานี่มานี่มานี่มามานี่เร็วมามาอยู่ใกล้ๆมามาถ่ายด้วยกันมา สาวน้อยคนนี้ชื่อว่า
เด็กหญิงวนิดาสิงห์
วนิดาสิงห์เมฆเป็นคนดูแลอ่า การเลี้ยงไก่
ค่ะ
แล้วมีใครอีกใครอีก คนเดียวไม่น่าจะใช่เออมานี่มานี่มายืนใกล้ๆนะ อือหือนี่ นี่ครับคือสองหนุ่มกับ หนึ่งหนึ่งสาวนะครับที่เป็นคนดูแลเรื่อง ไก่ไข่ เพื่ออาหารกลางวันครับเดี๋ยวพาลุงพลคนสกราวไปชมหน่อยที่เป็นไง นะ อ้าวโอ้ไข่เยอะเลย ใครเป็นคนให้อาหารให้ให้อาหารยังไง
ให้อาหารวันเวลาละสองครั้งค่ะ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวดูดูนะอ่า ใครเป็นคนให้
หนูค่ะ
หนูนั่นนี่ล่ะ
เก็บไข่
เก็บไข่นี่ล่ะ
เขียนค่ะ
เขียน
เขียน มุมไข่ครับ
เหรอ งานหนักไหม
ไม่ครับ
เนี่ย
ไม่
เหรอแต่วันหนึ่งไข่กี่ฟองพอจะรู้ไหมอ่าคนนี้คนจด
วันหนึ่งจะได้ประมาณร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบ
ครับ
ไก่มีกี่ตัว
มีร้อยเก้าสิบเจ็ดตัว
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตัว กินหมดไหมล่ะวันหนึ่ง
ไม่
ไม่หมดไม่หมดแล้วไปไหน
ไป ขายครับ
เหรอ
ขายที่ ร้านอิ่มสุขครับ
ร้านอิ่มสุขอยู่ไหนข้างหน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนครับ
อืมมีมีร้านด้วยนะครับโรงเรียนบ้านกระเทียมมีร้านอิ่มสุขด้วยนะครับอยู่ตรงด้านหน้านะครับพี่น้องประชาชนคนใดนะครับที่ทราบข่าวหรือได้ดูอ่าช่องของนายพลคนซอกราวนะครับอยากจะซื้อไข่แพงไหมเอ่ย
ไม่
ถาดละเท่าไหร่
โอ้ไม่บอก
ละอ้าวคงไม่แพงแน่นอนครับนะครับมาหาซื้อกันได้เลยนะครับที่โรงเรียน บ้านกระเทียมเปิดทุกวันไหม
อ๋อ
เปิดทุกวันครับบริเวณด้านหน้าครับ นะ เรามาดู โอ้โหไก่มานี่ครับ ขออนุญาตนะครับ เป็นไงครับ ถ่ายถ่ายเลยครับเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวดู ไข่ไข่เลยครับเนี่ยเห็นไหม ปลอดสารพิษนะครับ
นะครับ
ไข่ปลอดสารพิษนะครับผม นะ อืม อันนี้วันนี้วันนี้นะพาพาลุงชมนี่พาลุงเดินชมนี่พาลุงพลคนซอกราวเดินชมนี่ อ่าแล้วเราเราทำความสะอาดยังไงใครเป็นคนเก็บอ่า ขี้ไก่
ตาครับ
เหรอเขาใครใครจะมาเก็บนะ
ตาครับ
ตา เอาไปขาย ปุ๋ยโอ้ เรียกว่าได้ทั้งไข่โปรตีนได้ทั้งปุ๋ยไปใส่ในแปลงผักเนาะ เออร้อยเก้าสิบตัวนะครับไข่วันละ ร้อยเจ็ดสิบถึง ร้อยแปดสิบไข่ร้อยเก้าสิบ โอ้โหเนี่ยเกือบไข่ทุกตัวเลย อืมมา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  แล้วทำไมทำไมทำไมมันไม่เหม็นเลย ปกติไก่มันจะเหม็นนะเขาเรามีสารอะไรในการรดไหม ใช้อะไรรด
ใช่
ไหนนะมาดูสิไหนมาดูสิ มีไหม
ตาม
อ๋อ
ตามวัตถุ
จะเรียกว่าน้ำ อี เอ็ม ใช่ไหม
ก็ใช้เก็บครับ
เออใช้แกบแล้วก็ไอ้ รดไม่ให้มัน มีกลิ่นเหม็นเนาะเนี่ยอยู่แล้วไม่เหม็นเลยนะครับท่านผู้ชมครับเอาขอบคุณมากๆเลยน้องๆขอบคุณมาก ครับ เดี๋ยวเราไปชมทางอื่นต่อเราไปชมทางอื่นต่อ ซอกราวหรือดาบพลสายกระสุนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนบ้านกระเทียม ไฮมักกระไฮมักบ้านกระเทียมนะครับกับโครงการอิ่มสุข ของ โรงเรียนบ้านกระเทียม ซึ่งร่วมมือกับ ซี พี เอฟ ในการทำโครงการ นี้นะครับ
ครับบริเวณด้านหน้าแปลงปลูกผักปลอดสารนะครับตอนนี้นะครับน้องๆมัคคุเทศก์นะครับได้นำมานะครับขอบคุณนะครับเสิร์ฟ
นะคะของต้นไทรเจานั้นยังเป็นไม้มงคลนะคะที่จะป้องกันสิ่งชั่วร้าย
ขอบคุณครับ นะครับได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับขออนุญาตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเยี่ยมชมองค์ของการเรียนรู้นะครับ พร้อมด้วย